สวัสดีครับผม เพชรพารวยสวัสดี FC สู่ผู้สู่คนครับผม ตอนนี้ก็ขีมา ให้แนวทาง รัฐบาลไทย ของอาจารย์ดาวดวงใหม่ งวดวันที่ 16 มีนา 2566 อาจารย์ดาวดวงใหม่ส่งมาให้เนาะครับท่านผู้ชมก็คือ ล่างอย่างเดียวครับพี่น้องเป็นล่างอย่างเดียว เลขกับหลายคู่หลายหางเนาะพี่น้อง ก็มารับส้มรับเบิงน้ำมาเบิงน้ำไปน้ำกันพี่น้อง มาส้มไปน้ำกันเบิงไปน้ำกัน ถ้าชอบก็จัดถ้าขัดก็ผ่าน พอได้ไปหาซื้อสลากกินแบ่งเนาะพี่น้อง เลข ของพระอาจารย์ก็บ่มีหลายคู่หลายหาง อันนี้คือ อาจารย์ก็ให้มากก็คือล่างอย่างเดียวนะพี่น้อง ล่างอย่างเดียว วันที่ 16 มีนา 2566 อาจารย์ดาวดวงใหม่ ดาวดวงใหม่ ล่าง ล่างอย่างเดียวล่างคือวิ่งวิ่ง 5 5กับ8อาจารย์ให้มา5กับ8 5กับ8จับคู่ 5 4 5 8 5 9 ที่นี่ก็หลักแปด หลักแปด 8 4 มีแต่เลขมายากใช่เนาะพี่น้องเนาะ สูตรใหม่นี่คือเป็นจังซี่เนาะคือมีแต่ เลขมายาก เนาะพี่น้องเฮา อาจารย์เพิ่นให้มาก็เอาตามนี้เนาะครับท่านผู้ชมเนาะ ให้มาแบบนี้ก็ ให้แบบนี้ตามพระอาจารย์ให้มา อันนี้คือสูตรใหม่พระอาจารย์เด้อพี่น้องเด้อ สูตรใหม่ป้ายแดง พิจารณาเบิ่ง ก็มี54 58 59 84 88 89 6คู่6หาง แต่พระอาจารย์ก็มีตัวเน้นให้ เน้นก็เน้นให้อยู่ที่58 59และ88คือสิมายากแต่พี่น้อง88ออก55แล้วก็สิมาออก88บ่เอา มาได้ทุกแบบทุกอย่าง มาได้หมดทุกตัวเนาะพี่น้อง ล่างอย่างเดียววิ่ง5กับ8จับคู่ก็มี54 58 59 84 88 89ส่วนตัวเน้นก็มี58 59 88พี่น้อง แคปหน้าจอด้วยครับเด้อ6คู่6หางเน้น3คู่54มายากเข้ากะ บ่เอาพี่น้อง84มายากก็บ่เอาไปจังซี่ก็สิเหลือน้อยลง ก็สิเหลืออยู่4คู่ ก็มาเบิ่งใส่กันกับเลขกำลังวันเนาะพี่น้อง เลขกำลังวันล่างอย่างเดียว ก็มาเบิ่งหลัก5กับหลัก8มันสิมีตัวใดแน่ หลัก5หลัก8จะมีตัวใดแน่ น้องเบิ่งเด้อแคปหน้าจอไว้ ส่วนหลักห้าก็มีแต่58 59หลักห้ามี58 59 45บ่มีเด้อพี่น้องหลักห้า45 54บ่มี45 54บ่มี ที่นี่หลักแปดหลักแปด 84ก็บ่มีพี่น้องอันของเพิ่น84 84ก็บ่มีหลักแปดก็สิมีแต่89หลักแปดก็มีแต่89หลักแปดได้อพี่น้องหลักแปดมีแต่89 88ก็บ่มี84ก็บ่มีเบิ่งควบคู่กันไปนำเนาะพี่น้องเนาะเบิ่งควบคู่กันไปนำหลักแปดนี่84ก็บ่มี88ก็บ่มีมีแต่89หลักแปดหลักห้านี่หลักห้านี่54ก็บ่มีพี่น้องก็มีแต่58 59พี่น้องพิจารณาเบิ่งเด้อครับเด้อตัวเลขเป็นแค่แนวทาง หาซื้อสลากกินแบ่งซื้อลอตเตอรี่ไว้มักตัวไหนชอบตัวไหนตรงเลขในใจตัวใดเฮาก็จัดพี่น้องลอตเตอรี่ผู้ละใบสองใบก็ว่ากันไปพอได้ลุ้นพอได้เฮรางวัลที่หนึ่งอาจที่เป็นของเฮาก็บ่แน่นอน อาจสิเป็นได้เนาะพี่น้องเนาะส่วนเลขวิ่งนี่ล่างอย่างเดียวนี่5กับ8อาจารย์ดาวดวงใหม่เอาตามนี้ครับผมถ้าชอบก็จัดถ้าขัดก็ผ่านตัวเลขก็เป็นแค่แนวทางบงควบคู่กันไปหลายๆสำนักเอามาเรียบเรียงใส่กันเบิ่งวันที่16มีนา2566ของอาจารย์ดาวดวงใหม่นี่ขอให้ท่านผู้ชมเฮงๆรวยๆสุผู้สุคนถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพจพารวยนะครับเด้อคลิปหน้าพบกันใหม่คลิปนี้สวัสดีครับผม